สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เช้านี้ เช้าวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 ครับผม เทศกาลสงกรานต์แล้วครับ บรรยากาศก็สิคึกคักแหน่จักหน่อยครับ ตลาดเช้าบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนตกไปมื้อสองวันก่อน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งว่ามันยังมีอึ่งบ่ เห็นเพิ่นว่านำตลาดอึ่งหลาย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่ง แต่ว่าโอ้ คนเริ่มหลายแล้วครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ทันได้พอ 6 โมงอยู่ครับ คนคึกคักครับ เนื่องจากคนกลับมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยแน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งว่ามีสินค้าอีหยังแน่ แต่ว่าที่หลักๆ เฮาสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งอึ่งแหละครับ มีอึ่งบ่ช่วงนี้ สินค้าสินขายเฮาหลายอยู่แล้วครับเด้อ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะเบิ่ง เพิ่นมีอึ่งบ่ เดี๋ยวพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งสินค้าเฮาก่อน เดี๋ยวจั่งเลาะเบิ่งแบบอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมสิพาพี่พาน้องเลาะย่างเข้าไปเบิ่งก่อน ว่ามีอึ่งบ่ โอ้ย สงสัยสิบ่มีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปจนสิสุดแล้ว บ่มีดอกคือ เดี๋ยวย่างให้เบิ่งนำกันก่อนครับ ทางในพุ้นละ ทางพุ้นก็บ่มี เดี๋ยวเฮาอ้อมกลับไปเบิ่งทางหลังครับ โอ้ย ย่านบ่มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็มีแต่ปลานี่แหละของแม่เราเนาะ โอ้ย ซ่อนเด้อของแม่เรา แม่นี่ถุงเท่าไหร่ครับ
20 บาทจ้ะ
ถุงละ 20 บาทเด้อครับเด้อ 40 ก็ถุงใหญ่ อันยังซี่ได้แม่ 50 บาทเนาะครับเนาะ 50 มันบ่มีอึ่งวะ ฝนมันบ่ตกเนาะแม่เนาะ ตกก็ตกพอกระเทือน <laughs> โอ้ย มีแต่ปลานี่แหละของแม่เรา อึ่งคันได้มีแล้วอะ แม่นมื้อน่ะเห็นอยู่สองคน 250 300 ก็มีถืกๆ นะครับเนาะ
250 ก็อึ่งไข่
มันตกบ่ทันแฮงเนาะ ผมว่าเนาะ
อึ่งไข่เขาก็ลง 450
<laughs>
ก่อน 600
ต้องให้มันตกแฮงกว่านี้เพราะแม่มันจังสิออกเนาะ นายเด้ ครึมๆ มันสิบ่ตกมาซะบ่มื้อแลงเนี่ย คนถามหาแต่อึ่ง แต่อึ่งพุ้นน่ะ พุ้น นี่แต่ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ แม่ปลาถุงเท่าไหร่นี่ครับ
80 บาท
80 บาทเด้อครับ แล้วปลาอีหยังครับเพิ่นเอิ้นเนี่ย
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ ปลาคอ โดดดงๆ อยู่สดๆ <laughs> ครับนะ ผักมีสี่ใบ โอ้ แต่ว่าอึ่งบ่มีเด้อครับเด้อ
ไก่เป็ดจ้า
ไก่เป็ด ไก่เป็ด บ่เข้าไปบ่มื้อนี้ บ่เข้าไปได้พุ่นบ่
เขา
เขาเจ้าคือว่ามีอึ่ง ใส่อึ่งคือบ่มี
อึ่งอยู่นี่บ่มี แต่ว่าอยู่ร้านของจันเยอะ
มื้อวานก็มีอยู่บ่อึ่ง ห่วย
300 ปลาย 400 500 แล้วแต่ หลายบ้านนี่
มา มื้อนี้สิมีบ่ล่ะบาด
มี บ่เบิด
มันมาแต่ฝั่งพุ่นบ่ คือของบ้านเฮา
มาแต่สองทาง มาแต่ฝั่งนั้น มาแต่ใต้
โอ้ โห ร้านดอกจานมีติ
โอ้ มีเป่งๆ เลย โล 500 ตะไคร้เลย
500
550 500
โอ้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสวยๆ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งร้านดอกจาน ได้แล้วว่าร้านดอกจานหลาย โลละ 500 บ่ แม่ไข่
โอ้ นั่นก็ขายบ่ออก
โอ้ มันหลายโพดบ่
ตลาดมันต้องลูกค้า
เอา เดี๋ยวสวยๆ เขาเข้าไปเบิ่งครับ แม่ละว่าอยู่ร้านดอกจานมี แต่ว่ามื้อนี้จักสิจังได๋ล่ะมื้อนี้เนาะ จังสิเข้าไปเบิ่ง
ว่านี่ยังหลาย
มื้อวานหลายแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้พาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ผักหวานงามๆ เลย ตากองจักบาทล่ะครับผักหวาน กองละ 20 บาทครับ ผักหวาน
50 ก็ขายเลยครับ
ผักหวานบ้านบ่ครับ ผักหวานป่า ผักหวานป่าเด้อครับเด้อ พวกนี้ยอดอ่อนๆ เลย เพิ่นถืกฝน
10 บาท เดี๋ยวขาย
<laughs> พี่น้อง <laughs> เราว่าผักหวานนั่นอ่อนอยู่ แต่ว่าคนขายนั่นแก่แล้วว่ะ
70 บ่มีบ่
พี่น้อง ผักมีสี่ใบบ้านเฮา ผักมีพาน้องเลาะเบิ่งครับ สินค้าสินขายบ้านเฮา โอ้ เสียดายอึ่งบ่มีนะครับเด้อ อึ่งบ่มี อึ่งบ่มี แต่ว่าอยู่ร้านดอกจานเพิ่นว่าหลายอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ร้านดอกจานพุ้นล่ะ ครับพี่น้อง เฮาเลาะเบิดแล้วบ่มีเด้อครับ อึ่ง อึ่งบ่มี แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ร้านดอกจานมื้อวานนี่หลายครับ เดี๋ยวมื้อนี้สายๆ กลับจากตลาดเฮาสิไปเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าอยู่ร้านดอกจานมันมีบ่นะ เบิ่งนำกันครับ ตลาดนัดบ้านๆ เฮาครับ
หมูนะคะ ต้มหมูเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มหมู ต้มหมู ใส่มัน บ่มี
ปุ๋ยโคก ถุงจักบาทเนี่ย
ถุงละ 10 บาท
เอามาสองถุง
ใส่ปุ๋ยโคกตัวนี้
บักบกใส่ปุ๋ยโคก
ใส่ปุ๋ยโคก
โอ้ กะย้อนมันงาม
เก็บเอาโคกโลดตัวนี้
บ่แม่น บ่แม่นนะมาเด้อ ยังก่อน ยังโกโก้
เบิ่งเนี่ย ผักหอมห่อเรา
โอ้ย
กำจักบาทนี่แม่
กำละ 10 บาท
สมมางามอีหลีเนาะ
เออ
ซื้อข้าวต้มหมูใส่เด้อค่ะเด้อ คู่ละ 10 บาทกินได้อิ่ม
พุ้นนะ บักหอย หมากหอย จักบาทละครับ บักหอยนี่
20 บาท
20 บาท หอยน้อย หอยใหญ่
หอยแล้วมันใหญ่
แม่นหยังเหรอของเจ้า ปลาส้ม ปลาแสว โอ้ย พุ้นนะของเรา
เอา
ปลาส้มบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ชูรส
มีปุ๋ยเด้อ มีแต่ชูรส
ถุงจักบาทครับ
20 บาท 20 บาท ข้าวต้มหมูกะแซ่บแซ่บด้วย
ข้าวต้มหมูกะแซ่บแซ่บ พุ้นนะ ข้าวต้มหมูมัดละ 10 บาท
10 บาท
แซ่บ
มัดละ 10 บาทบ่เนี่ย
จ้า จ้า
ปะโถ
เอามาแหน่ผู้ละอันครับ
ผู้ละอันบ่ บ่กล้ากินหลายไว้ย่านอ้วน
โอ้ย
เอ้า บ่ทันแล้วบ่เหรอ
อ้วนรอ
คือสิบ่ทันแล้วล่ะเนาะ บ่ต้องย่านดอก
เดี๋ยวได้ค่ะ ได้
ครับ ครับ โอ้ นี่เพิ่นเอียบ
50 บาทจ้า
เอียบเรียบร้อยมันบ่ครับตัวนี้
จ้า
คึกคักเป็นพิเศษเพราะว่ามันสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ครับผม คนหลายพุ้นนะ แม่นครับผม ตลาดนัดเช้าวันเสาร์ บ้านสมสะอาด ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลครับผม
เออ แม่นอยู่ ดีเด้อ นี่ใส่กระเป๋าไว้เด้อ
บ่ได้ใส่ดอก คือจังไว้ก็สิแกะกิน
เออ รับรองว่า
ครับ
ค่ามากเลย
คุณนะ คนเริ่มหลายแล้วครับผม คนเริ่มหลายแล้ว แฮงสวยคนก็แฮงเริ่มมาเด้อครับเด้อ ปิ้งไก่ก็ปิ้งนำบ่ทัน คนเริ่มมาแล้วนะครับเด้อ ว่าสิพาพี่น้องเลาะหาอึ่งบ่มี เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดนัดทางหน้า นี่บ่ ครับ โอ้ย ทางหน้าคนหุ่ม มื้อนี้เป็นตลาดนัดเช้าวันเสาร์ บ้านสมสะอาดครับ ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ คนเริ่มมาแน่แล้วครับ เพราะว่าเป็นเช้าวันเสาร์ที่ 12 เมษา คนเริ่มมาแต่สงกรานต์แล้วครับ แฮงสวยคนแฮงเริ่มสิมาเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ พุ้นนะ เอ้ย ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นแล้ว แม่นหยังล่ะเต้นดิกดอกอยู่นี่ คือสดคักแท้ ปลาอีเดิด ปลากระเดิด จักบาทนี่ครับ 20 บาท อันนี้บักหอยอัน หอยกาบ หอยจิบจี้ จักบาทล่ะครับบักหอย
อันนั้นก็
20 บาทคือกัน หอยจูบก็ 20 บาท หมกหนูบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ หมกปลาค่ะ
<laughs> หมกปลาเด้อครับเด้อ พุ้นน่ะ บักน้ำ บักแฟง บักหยังเราก็มีเบิด
แนวแซ่บ เอาแม่ เอาแม่
พริกข้าวคั่ว
พริกผง
ไผมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยก็มาเด้อ ทุกเสาร์วันเสาร์ ที่อาหารอีสานบ้านเฮา <laughs> ว่ามื้อนี้เด้อ ฟ้าวลงรถแล้วก็ฟ้าวมาจักหน่อย ตลาดวายก่อนเนาะแม่เนาะ มื้อนี้แหละครับ ตลาดเช้าวันเสาร์ มื้อนี้เสาร์ที่ 12 ครับผม 12 เมษายน คนเริ่มคึกคักแล้วครับ คุณเนาะ โอ้ย ครับ ตลาดบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพนเนาะแม่เนาะ ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลของเฮาแหละครับผม ตลาดนัดบ้านๆ เป็นตลาดนัดชุมชน แต่ว่าแนวอยู่แนวกินหลากหลายครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างพุ้นนะ คนเริ่มมาหลายอีหลีครับผม โอ้ ตะออนซอนเด้อพุ้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้ากันนะ มีหยังพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดได้แล้วก็หิ้วเมือ ผู้ใดบ่ทันได้ก็มาพุ้นนะ ได้โซ่แล้ว โอ้ มีหยังของแม่เราเนี่ย อีหยังล่ะแม่ กบ เขียด อีโม่ โอ้ ถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ 50 บาท เขียดบ้านเฮานี่บ่ครับ บ่แม่นแม่ไข่ซ้ำบ่เนี่ย ไข่ได้เขียดยังมี แต่ว่าอันอีหยังก็อึ่งบ่มีเนาะครับเนาะ อึ่ง
มันบ่ได้ตก
<laughs> ตกบ่ลิ่นๆ บ่ออกเด้เนาะครับเนาะ มันต้องตกแฮงๆ 50 บาท บักหอยเด้อหั่นครับ
20 บาท
บักหอย 20 บาทเด้อครับเด้อ ตลาดบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพน มาส้มมาซื้อ มีเขียดโม่แม่ไข่พุ้นได้ของเราอยู่ทางหน้านี่แหละครับ อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าตลาดเลยครับ ทางเข้าจอดรถแล้วก็ข้ามถนนแล่นมาหาเราได้เลยครับผม นี่แหละครับ ตลาดเช้าบ้านสมสะอาด ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับผม